เลขเลขธูปเพิ่งจุดมื้อนี้ครับเพิ่งไหว้พระเช้านี้แล้วก็จุดจุดเช้านี้เพราะว่าไหว้เพิ่นแล้วก็ขอเพิ่นมื้อนี้ก็สิมื้อแลงพู้นนะครับก็สิเปลี่ยนความฝันว่าเป็นแนวใด
โอ้ค่ะโอ้ ค่ะ ได้แบบสดๆร้อนๆเลยตัวค่ะนี่ทางช่องโทรมาพอดี
แม่นแม่นครับได้ก่อนหมู่อยู่ครับ
สวัสดี เอฟ ซี เบิกทรัพย์นาคีทุกท่านเนาะค่ะมื้อนี้ตื่นเช้ามาแล้วก็สิพา เอฟ ซี ตามหาแนวทาง ตัวเด็ดตัวดีฝาก เอฟ ซี เนาะค่ะ เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะก็สิมาเว้าเรื่องเลขเรื่องหวยคือเก่าเนาะค่ะ ทางช่องก็เป็นเพียงสื่อกลางนะคะบ่ได้สนับสนุนหรือว่าให้งมงายเกี่ยวกับตัวเลขเนาะค่ะคันมากก็จังซื้อนะคะ เด็กน้อยต่ำกว่า สิบแปด ปีก็ให้พิจารณาให้มีผู้ปกครองอยู่นำเนาะค่ะเนาะค่ะต่ำกว่า สิบแปด ก็ให้มีผู้ปกครองคอยชี้แนะเนาะค่ะ ค่ะก่อนจะพาไปตามเลขนะคะมื้อนี้จะพาไปตามตัวเลขของกุมารชัชชัยนะคะ ซึ่งเป็นกุมารของอาจารย์พยัคฆ์ซึ่งมีชื่อเสียงโด่งดังในขณะนี้นะคะ พอเพิ่นให้เลขแม่นนะคะ ค่ะงวดที่แล้วอาจารย์พยัคฆ์เพิ่นก็ได้นะคะ ก่อนจะไปฟังตัวเลขแล้วก็ไปฟังการสัมภาษณ์สดอาจารย์พยัคฆ์เนาะค่ะ แอดมินจะต่อสายไปนะคะก็ขอกำลังใจจาก เอฟ ซี สกอนนะคะมื้อนี้ให้กดไลค์กดแชร์นะคะ ผู้ใดมักในคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน ให้เบิกทรัพย์นาคีนะคะ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจและก็จะบ่พลาดคลิปข่าวสารดีๆจากทางช่องนะคะ ค่ะก็มีแนวมาฝากตอน เอฟ ซี จักหน่อยเด้อค่ะ ค่ะ ทางช่องก็มีสบู่น้ำนมขาวนะคะ สบู่ล้างหน้านะคะทำความสะอาดผิวหน้านะคะค่ะผู้ใดสนใจก็ทักมาได้นะคะ เอฟ ซี ที่ได้สั่งเขามาแล้วก็ส่งช้าต้องขออภัยเนาะค่ะ เพราะว่าของเพิ่งมาถึง เพราะว่าช่วงนี้โควิดของเพิ่นส่งมาช้าเนาะค่ะ ผู้ใดสนใจสบู่ล้างหน้านะคะก้อนละยี่สิบห้าบาทนะคะคันหาก้อนขึ้นไปส่งฟรีนะคะก็มี เอฟ ซี สั่งเข้ามาหลายนะคะ นี่คือเตรียมแพ็คส่งนะคะ เตรียมที่จะแพ็คส่งนะคะค่ะ ขออภัย เอฟ ซี ที่ได้สั่งมาแล้ว โอนเงินมาแล้ว แต่ว่าของส่งช้าเนาะค่ะกะมื้อนี้ล่ะค่ะสิได้ส่งเนาะค่ะ ค่ะสำหรับมื้อนี้ก็มาฟังไปพร้อมกันเนาะค่ะ แนวทางอาจารย์พยัคฆ์สิเป็นตัวใดนะคะ สนใจสบู่กะทักแอดมินมาได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ หก สาม สี่ แปด สี่ ห้า เจ็ด นะคะ ค่ะเฮามาฟังอาจารย์พยัคฆ์เลยค่ะ จะต่อสายอาจารย์พยัคฆ์เด้อค่ะ เพิ่นจุดธูปได้เนาะค่ะเลขกุมารทองเด้อค่ะ
ฮัลโหลครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์
สวัสดีครับ
ค่ะ อันผมยินข่าวว่าอาจารย์จุดธูปไอ้กุมารทองได้แล้วบ่จ้า
โอ้แม่นครับมื้อนี้มื้อนี้อาจารย์จุดธูปขอกุมารทองชัดชัย
โอ้ ค่ะ ตัวใดน้อค่ะ
ได้เพิ่นให้แปดสามหกด้วยครับงวดนี้
แปดสามหก โอ้ ค่ะเลข
แม่นครับ เพราะว่า
เลขงาม
เพราะว่าเมื่อเมื่อนั้นอาจารย์ไปไหว้พระธาตุเก่าอยู่อยุธยาก็จะมีลูกศิษย์กันนี่ล่ะไปนำกันก็นั่งนั่งสมาธิก็เห็นเขาให้มาแต่เลขสามตัวเดียว
สามตัวเดียว วิ่งสามเนาะค่ะ
อาจารย์ก็เลยอาอาจารย์ก็เลยเว้าอยู่เด้ครับเพราะว่าพระธาตุพระธาตุบางหันเป็นแปดเหลี่ยมเนาะอาจารย์ก็เลยว่าคันเพิ่นให้สามตัวเดียวก็เอาเลขแปดใส่อาจารย์ก็เลยได้ว่าจังซี่นะครับ
อืม ค่ะ
เพราะว่าพระธาตุเก่านั้นเพิ่นเป็นแปดเหลี่ยมนะครับ
เพิ่นเป็นแปด แสดงว่าอาจารย์จะมักแปดสามด้วยเนาะค่ะ
แม่นแม่นครับงวดนี้ก็คิดว่ามักแปดสามนะครับ
แปดสามสามแปดเนาะค่ะ
ครับแต่ว่าเลขธูปมันนั้นเป็นแปดสามหก
ส่วนเลขธูปนี่ มันตรงกันพอดีเลยเนาะค่ะเนาะ
แม่นครับถือกับเลขเจ้าของมักอยู่ครับ
อืม ค่ะ งวดที่แล้วได้หลายบ่ค่ะอาจารย์
งวดที่แล้วได้สองหมื่นกว่าบาทครับ
<laughs> หนูเห็นอยู่ โอ้ย เลขอาจารย์มา
ครับ
งวดนี้เลข
เดี๋ยวอัน
เลขธูปแปดสามหกเลขที่มักไว้ในใจนี่คือไปเห็นอยู่พระธาตุเก่านี่แปดสาม
เพิ่นเพิ่นให้เลขสามตัวเดียวครับ อยู่พระธาตุเก่าแต่ว่าอัน
โอ้สามตัวเดียวแต่อาจารย์ใช้แปด
บ้านนี้ก็เลยว่าอันตีตีแปดใส่เพราะว่าพระธาตุนั้นเป็นแปดเหลี่ยมนะครับ ก็เลยเอามาใส่กับสาม
ค่ะ
ก็เลยมักมักตัวนี้แหละครับมักแปดสามสามแปดนี่นะ
อันบาดนี้กุมารทองของเฮานี่เข้าฝันแน่บ่จ้า
กุมารชัชชัยงวดนี้เพิ่นบ่มาว่าจังไดเลยครับ เป็นมิดๆอยู่
<laughs> บ่แม่นเพิ่นจะให้เลขธูปแล้วบ่
หรือ หรือหรือเพิ่นหรือเพิ่นถ่าไปแนวใดบ่เพราะว่าอาจารย์ว่าสิพาเพิ่นไปร่วมงานปู่เฮาอยู่เด้
อืม
แต่ว่าบ่ทันได้บอกไปซื่อๆ
จ้าจ้า
สิพาเพิ่นไปนำอยู่
จ้าจ้าวันที่เท่าใดก็จ้า
งานปู่น่ะบ่ครับ
จ้า
วันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับยี่สิบเอ็ดบวงสรวงอยู่ลานถ้ำอยู่ลานถ้ำนะครับ
อ๋อวันที่ยี่สิบเอ็ดเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เป็นมื้อบุญข้าวสากพอดีเนาะ
ครับ แม่นครับ
จ้า
ว่าเสียนว่าสิพาเพิ่นไปอยู่
อาจารย์ได้เสี่ยงเลขไว้
แต่ว่าบ่ทันได้บอกไผดอก
ได้เสี่ยงเลขไว้แล้วบ่คะนี่ เฮาเสี่ยงไว้เฮาฝันดีบ่
เลขเลขธูปเพิ่งจุดมื้อนี้ครับเพิ่งไหว้พระเช้านี้แล้วก็จุดจุดเช้านี้เพราะว่าไหว้เพิ่นแล้วก็ขอเพิ่นมื้อนี้ก็สิมื้อแลงพู้นนะครับก็สิเปลี่ยนความฝันว่าเป็นแนวใด
โอ้ค่ะโอ้ ค่ะ ได้แบบสดๆร้อนๆเลยตัวค่ะนี่ ทางช่องโทรมาพอดี
แม่นแม่นครับได้ก่อนหมู่อยู่ครับเพราะว่าเพิ่งจุดแล้วว่างั้นครับ
โอ้ย ค่ะ ขอบคุณได้หลายเด้อค่ะอาจารย์
ครับให้โชคๆมั่นๆเบิดทุกคนเด้อครับ ไปได้มาได้ยินได้เห็นก็ได้
สาธุ ค่ะ ขอบคุณอาจารย์หลายๆค่ะ ถ้ามีเพิ่มเติม
ครับ
จั่งใดก็ทักหานี่เด้อค่ะเด้อ
ได้ได้ได้ครับ
ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ นี่ก็คือ เลขที่อาจารย์พยัคฆ์เพิ่นได้จุดธูปเนาะค่ะเนาะ เลขอาจารย์พยัคฆ์กุมารชัชชัยนะคะ งวดที่แล้วเพิ่นก็เข้าเลขธูปเนาะค่ะ ค่ะ งวดวันที่สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ เลขธูปที่จุดออกมาคือ แปดสามหกนะคะ ก็ให้ เอฟ ซี ตัดเอาเนาะค่ะ ส่วนเลขแปดสามนี่ เพิ่นไปเห็นเนาะค่ะ เลขสามตัวเดียวอยู่พระธาตุเก่าว่าซั่นค่ะ แต่พระธาตุเก่าน่ะเป็นแปดเหลี่ยมเพิ่นได้ใส่เลขแปดเนาะค่ะ ส่วนเลขธูปนะคะ แปดสามหกก็ตัดสองตัวเอานะคะ ก็สิเป็นแปดสามกับสามหกกับแปดหก หกกับเก้าตัวเดียวกันนะคะ ก็ใส่แปดเก้านำเนาะค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับตัวเลขนะคะ ให้ เอฟ ซี พิจารณาก่อนซื้อเนาะค่ะ ขันมักนำอาจารย์พยัคฆ์กะเอาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลได้นะคะ แปดสามหกแปดสาม ค่ะ ทางช่องเสนอไว้เป็นแนวทางบ่ได้สนับสนุนในการเล่นการพนัน เพราะฉะนั้น เอฟ ซี ต้องพิจารณาก่อนซื้อ ถ้ามักก็ซื้อนะคะ ถ้าบ่มักก็ผ่านเนาะค่ะนะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ได้เข้ามาติดตามรับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ สำหรับมื้อนี้ก็ให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยกันสู่ผู้สู่คน สำหรับมื้อนี้นะคะ สวัสดีค่ะ